การช่วยเหลือปฏิบัติงานของเรือ มีความพร้อมออกปฏิบัติงานตลอดเวลา
การศรชลภาค 3นายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัด
กรกฎาคม 2568 นะครับ โดยทำการฝึกมีการอบรมทางวิชาการ
ตามแผนช่วยเหลือเรือประสบภัย โดยส่งอากาศยานขึ้นทำการตรวจสอบ
ฝึกอบรมนะครับบุคลากรเพื่อสำหรับ สนับสนุนนะครับในกิจการการเดินเรือนะครับก็
พังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับฉะนั้นขอให้
มีบริการนวดต้นขาด้วยนะคะซึ่งการคัดกรองคัดแยกผู้บาดเจ็บนะคะ ตอนนี้ค่ะผู้โดยสารก็จะกลายเป็นคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะนำตัวคนไข้ คัดแยกค่ะในโซนเคสนะคะต้องมารับ
เขาจะมีชุดก็นำสายสามารถ ที่เรือเนี่ยได้
ตอนนี้ก็ทยอยลำเลียงผู้โดยสารนะคะ คือเป็นเหตุการณ์แบบประเภทหรือว่าเป็นเหตุการณ์ไฟต่อการ
อันนี้เป็นส่วนสถานการณ์ต่อไปก็คือเกิดไฟไหม้บนเรือ
นะคะ
ตอนนี้หน่อยครับ
มันเก็บไม่ได้ไหมอ่ะตอนนี้ เก็บได้นะ